ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดินทางมาที่สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับซึ่งแน่นอนว่านักกีฬาคนพิการไทยในอีกไม่กี่เดือนนี้ไม่กี่วันนี้นะครับก็กำลังเตรียมตัวเดินทางที่จะไปแข่งพาราลิมปิกนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับหลายๆชนิดกีฬาได้โควต้ากันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้สานต่อผลงานที่เคยยิ่งใหญ่มาตลอดต่อเนื่องในอดีตที่ผ่านมานะครับวันนี้อยู่กับพี่ไมตรีคงเรืองพี่ไมตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายกสมาคมนะครับ อยากให้พูดถึงการเตรียมตัวของทางนักกีฬาไทยที่แต่ละคนได้โควต้าไปพาราที่ฝรั่งเศสนะครับ
นะครับสำหรับการเตรียม ทีมสำหรับการไปเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่
ครับ
นะครับของสมาคมตอนนี้อยู่ในเฟสที่สอง
ครับ
นะครับเฟสแรกก็คือการทำยังไงให้นักกีฬาเรามีสิทธิ์ได้เข้าร่วมพาราลิมปิกแต่นะครับหลังจากนี้ประมาณสี่เดือนกว่าเนี่ย
ครับ
จะเป็นการเข้าเฟสที่สอง
ครับ
นะครับจะเป็นเรื่องของว่าไปพาราลิมปิกแล้ว ทำยังไงให้ได้เหรียญ นะครับก็สู่กระบวนการที่มีความเข้มข้นมากขึ้นเอาคนที่ ได้ไปแล้วนะครับแล้วเราตั้งเป้าไว้ว่าเขามีโอกาสที่จะได้เหรียญนะครับมาทำให้ปัจจัยที่จะนำไปสู่ความล้มเหลวลดลงทีละข้อทีละข้อนะครับจากที่เราหวังไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลสุดท้ายแล้วเขาจะแพ้หรือชนะอันนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬาแต่ว่าเรามั่นใจว่าถ้าเรา ได้ลงมือกระทำนะครับเราไม่ได้คาดหวังแล้วนั่งรอว่าจะได้หรือไม่ได้ โอกาสความสำเร็จน่าจะมีมากขึ้นนะครับตอนนี้ในส่วนของสมาคมนะครับที่ดูแลอยู่ มีโอกาสที่จะได้ไปพาราลิมปิกเนี่ยน่าจะประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ชนิดกีฬา นะครับตอนนี้ที่คร่าวๆนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วหลายชนิดกีฬาเนี่ยก็สิ้นสุดแล้ว นะครับส่วนหลายชนิดกีฬาคือโค้งสุดท้าย นะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าสิบคน นะครับแล้วเราก็มีกลุ่มเป้าหมายกีฬาที่เป็นกลุ่มความหวังเดิมนะครับประเทศไทยได้ห้าเหรียญทองที่โตเกียวของสมาคมเองก็ได้สี่เหรียญทอง นะครับปีนี้เราตั้งเป้าและก็เราเริ่มเลยนะครับเราก็คาดว่าของสมาคมเองเนี่ยก็น่าจะได้เพิ่มอย่างต่ำอีกสักสองเหรียญทองนะครับในชนิดกีฬาอื่นที่นอกจากวีลแชร์เรซซิ่ง นะครับตอนนี้เรามีดีมากเลยก็คือเพิ่งแข่งจบไปเมื่อวาน ก็คือวีลแชร์ฟันดาบชิงแชมป์เอเชีย แววสายสุนีนะครับก็กลับมาผมคิดว่าเป็นความหวังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราทำยังไงโอกาสของแววเนี่ยเพิ่มจากห้าสิบเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ ให้ได้นะครับแล้วก็น้องขวัญสุดา นะครับปีนี้ก็ติดแต่เนิ่นๆเลยนะครับแล้วครั้งที่แล้วได้เหรียญทองแดง นะครับปีนี้เราก็คาดหวังว่าอย่างน้อยก็ต้องเข้าชิงและก็มีโอกาสเพราะว่าคนที่เราแพ้มาหลังๆเนี่ยเราแพ้ที่โตเกียว
ครับ
เรากลับมาชนะแล้วนะครับแล้วก็ชนะ สองถึงสาม ครั้งนะครับดังนั้นขวัญสุดาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่หวังได้ และทีมหนึ่งที่มีผลงานตั้งแต่เอเชียนพาราเกมก็คือปิงปอง
ครับ
นะครับทั้งรุ่งโรจน์นะครับวันชัยยุทธจักรนะครับถ้าคิดแบบเผื่อใจก็สักหนึ่งเหรียญทองนะครับแต่จริงๆก็แอบหวังถึง สองสาม เหรียญทองที่เขาลง
ครับ
นะครับก็ หลายๆกีฬาอย่างอ๋องยิงธนู
ครับ
นะครับก็หวังว่าต้องกลับมาเข้าชิงให้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ ที่สร้างผลงานได้ดีในเอเชียนพาราเกมที่หางโจวก็คือยิงปืน นะครับ จ่าสิบเอกอนุสรณ์ชัยชำนาญกลับกลับมาเปรี้ยงปร้างแล้ว
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้กำลังเข้าโปรแกรมพิเศษนะครับที่เราเน้นเป็นรายบุคคลเพื่อหวังเป้าเลย นะครับก็ก็อันนี้คือส่วนวีลแชร์เรซซิ่งเราไม่ต้องพูดถึงนะครับตั้งพงศกรแล้วก็อธิวัฒน์
อ่าเขา
เจ้าฟิลนะครับก็ยัง
เขาจองจองเหรียญอยู่แล้ว
<laughs> เราจะบอกอย่างนั้นก็ก็เกมเกมเกมแข่งขันไม่แน่แต่ว่า
ดูมันจะดูเวอร์ไปหน่อย อ่าโอเค
ก็ก็ยังยืนพื้นอยู่ที่สองคนนี้ก็น่าจะได้ไม่ไม่ ก็หวังไว้สี่เหรียญทอง
ครับ
นะครับอาจจะมีประวัติ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็คือความคืบหน้าที่เราเราทำอยู่ตอนนี้คือเฟสสอง
อืม ครับ
กำลังเข้าไป เน้นเรื่องกลุ่มเป้าหมายทำยังไงให้ได้เหรียญทองแล้ว นะครับ
ครับผมแล้วขวัญและกำลังใจของนักกีฬาแต่ละทีมแต่ละสมาคมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมคิดว่านะครับ ตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเองก็เข้าสู่เฟสของพาราลิมปิกแล้ว
ครับ
นะครับเรื่องของงบประมาณเรื่องของรายการไปแข่งขัน นะครับการ support ต่างๆจากการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มาก
ครับ
นะครับมากเพราะว่าจำนวนกลุ่มเป้าหมายน้อยลงนะครับแต่งบประมาณก็ยังเท่าเดิมแสดงว่าเราสามารถที่จะเอางบมาดูแลคนกลุ่มเป้าหมายได้อย่างอย่างดีที่สุดได้
ครับผม
นะครับส่วนภาคเอกชนภาคต่างๆก็สนับสนุนดี
ครับผม
นะครับและก็ถ้า วงการของสื่อนะครับให้ความสำคัญเรื่องของกีฬาคนพิการมากขึ้นเนี่ยให้เหมือนตอน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โตเกียวเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องของกีฬาคนพิการก็จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่จะไปแข่งและก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับยังไงก็ขอฝากนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะครับที่จะไปแข่งปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะครับพาราลิมปิกที่ปารีสนะครับในเดือนสิงหาคมต้นกันยานะครับขอให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับพวกเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับและหวังว่ากีฬาคนพิการก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยนะครับไม่น้อยกว่ารายการอื่นๆครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นคำยืนยันจากท่านนายกสมาคมนะครับพี่ไมตรีคงเรืองนะครับเพราะว่ากีฬาคนพิการเนี่ยของเรามีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้เหรียญทุกครั้งที่ไปแข่งพาราลิมปิก
ครับ ครับ
แล้วก็สื่อมวลชนอย่างพวกผมเนี่ยก็เต็มที่อยู่แล้วในการเกาะติดแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวรายงานผลงานตลอดนะครับแล้วก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยไม่ว่าจะไปแข่งรายการเล็กหรือรายการใหญ่ก็ตามเพราะว่าพวกเขาเต็มที่ทุกแมตช์จริงๆวันนี้ขอบคุณพี่ไมตรีเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวไปพบกับนักกีฬาคนพิการตัวจริงที่กำลังฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะไปแข่งขันที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
เอ็น บี ที ทู เอช ดี เอาใจแฟนฟุตบอลไทย ถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก สอง รอบเพลย์ออฟ สี่ ทีม เพื่อหาทีมสุดท้ายที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศ ฟุตบอลไทยลีก สอง รอบเพลย์ออฟนัดที่ สอง วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ พบ มังกรแดนใต้นครศรียูไนเต็ด อาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ต้อนรับนักรบอโยธยา อยุธยายูไนเต็ด ทีมไหนจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก ต้องติดตาม เอ็น บี ที ทู เอช ดี บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีแห่งการอุทิศตนเพื่อเพื่อนมนุษย์ สภากาชาดไทย น้อมนำพระราชปณิธาน สานต่อการทำความดี ช่วยเหลือผู้ประสบภัย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ร่วมบริจาคและสนับสนุนทุกภารกิจของสภากาชาดไทย ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โดเนชั่นฮับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Mobile App Donation Hub
หมื่นความฝัน กับหนึ่งโอกาส ของการได้เป็นสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ สิบสี่ จะมีแค่เพียง สิบหก คนเท่านั้น เอาใจช่วยไอดอลที่คุณชื่นชอบได้แล้ววันนี้ พร้อมติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในรายการ Daily Highlight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีรวมถึงติดตามชมไลฟ์คอนเสิร์ตประจำสัปดาห์ ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา และพลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตรอบสุดท้าย วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เอ็น บี ที ทู เอช ดี เอาใจแฟนฟุตบอลไทย ถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก สอง รอบเพลย์ออฟ สี่ ทีม เพื่อหาทีมสุดท้ายที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศ ฟุตบอลไทยลีก สอง รอบเพลย์ออฟนัดที่ สอง อาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ต้อนรับนักรบอโยธยา อยุธยายูไนเต็ด ทีมไหนจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก ต้องติดตาม เอ็น บี ที ทู เอช ดี บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
ครับหลังจากที่ได้คุยกับพี่ไมตรีคงเรืองกันไปแล้วนะครับซึ่งพี่เขาก็ได้ ฝากท่านผู้ชมนะครับได้เป็นกำลังใจนะครับติดตามเชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยทุกๆชนิดนะครับที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับหลายสมาคมกีฬาก็ได้ไปแข่งพาราลิมปิกนะครับ สมาคมกีฬาเทควันโดคนพิการก็เป็นอีกหนึ่งสมาคมครับที่ได้โควต้าส่งนักกีฬาไปแข่งพาราลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับจำนวนสี่คนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็นั่งอยู่กับนักกีฬาทุกท่านแล้วทั้งสี่ท่านสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคคนแรกครับน้องขวัญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขวัญขวัญสุดาพวงกิจจาค่ะ
อ่าตอนนี้อายุ
เอ่ออายุยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัด
เอ่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อ่าเป็นคนประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้ยี่สิบสามปีเล่นเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เอ่อเริ่มเล่นเทควันโดตั้งแต่สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปีคือเล่นเอางี้พี่พี่ถามตรงๆก็คือเล่นหลังจากที่เรารู้ตัวว่าเป็นคนพิการแล้ว ใช่ไหมหรือว่าเล่นมาก่อน
เอ่อจริงๆพิการก่อนค่ะพิการตอนสองขวบแล้วก็เริ่มเล่นตอนสิบเจ็ดปีค่ะ
อ่า อ่าอันนี้เราพิการจากสาเหตุ
เอ่อตอนนั้นที่บ้านขวัญไม่มีน้ำไม่มีไฟค่ะเข้าไปค่อนข้างลึกแล้วก็น้ำไฟเดินเข้าไม่ถึง
อ่า
เอ่อคือแม่ไปไปหาบน้ำเพื่อที่จะใส่ตุ่มไปอาบค่ะแล้วก็ขวัญเนี่ยนอนอยู่ในเปลแล้วก็มีพี่สาวคนนึงอายุประมาณสี่ขวบนะตอนนั้นค่ะแล้วก็พอดีพี่สาวถือน่าจะประมาณว่าถือตะเกียงไปดูน้องสาวในเปลแล้วก็
ครับ อ่า
ตะเกียงหล่นใส่ไฟไฟไหม้ค่ะ
อืม อ่าโอเค พอตั้งแต่สองขวบเป็นแบบนี้ตั้งแต่สองขวบเลยเกิดจากไฟไหม้ใช่ไหมครับแล้วก็พอโตมาเนี่ยสนใจกีฬาอะไรบ้างได้ลองเล่นไหม
ค่ะ ถ้าบอกจะเชื่อไหมคะจริงๆแล้วขวัญเนี่ย
อ่า ต้องเชื่อสิในพูดขนาดนี้ต้องเชื่อ
<laughs> ขวัญเนี่ยเป็นคนไม่เล่นกีฬาเลย
ไม่
ไม่ชอบกีฬาด้วย
ดูไหมก็ไม่ดู
ดูแค่เห็นผ่านๆหรือว่าชอบดูแค่กีฬาคนพิการค่ะเพราะว่าด้วยตัวเองพิการเนาะแต่ว่า
อืม ชอบกีฬาชนิดไหนอ่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่าชอบแบดมินตันแล้วก็เป็นฟันดาบของพี่แววค่ะพี่แววสายสุนีเขาดังมากตอนนั้นเราก็ชอบดู
อ่า ครับ อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วได้ลองเล่นไหม
ไม่เคยลองเล่นเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงกลายมาเป็นนักเทควันโดทีมชาติได้
เอ่อตอนนั้นขวัญเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมปลายค่ะที่อำเภอบางสะพานในจังหวัดประจวบค่ะแล้วก็มีโค้ชเทควันโดนี่แหละค่ะเข้าไปคือมอบรางวัลให้นักกีฬาของเขาที่ที่โรงเรียนค่ะแล้วพอดีว่าขวัญเนี่ยเป็นคล้ายๆนักกิจกรรมชอบนำสวดมนต์อะไรหน้าเสาธงเงี้ยค่ะแล้วก็โค้ชเห็นความพิการของเราก็เลย
ครับ
เลยเรียกมาถามว่าอยากอยากลองเล่นไหมเทควันโดคนพิการอยากอยากเข้าไปลองเล่นไหมอย่างเงี้ยเป็นทีมชาตินะแล้วก็มีเงินเดือนให้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยสนใจเพราะว่าหนึ่งมีเงินเดือนให้ครอบครัวด้วยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือตอนนั้นหวังว่าจะมีรายได้
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเริ่มฝึกซ้อมเนี่ยรู้สึกว่า ชอบไหมหรือว่ามันยากจังอะไรแบบนี้
รู้สึกว่าไม่ชอบค่ะ
รู้สึกไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะว่าเทควันโดซ้อมหนักมากเหนื่อยมาก
เออ
ยากด้วย แล้วก็ต้องใช้ความฉลาดด้วย เพราะว่าเล่นกับไหวพริบคนค่ะ
อืม
ขวัญก็รู้สึกท้อตอนนั้น
แล้วมีกีฬาอะไรที่ซ้อมแล้วแล้วไม่เหนื่อยล่ะมันก็เหนื่อยทุกกีฬา
ใช่ ขวัญถึงไม่ชอบเล่นกีฬาไงคะ
<laughs> เคยคิดจะเลิกไหมคิดจะเลิกแล้วโอ๊ยไม่เอาแล้วเคยคิดไหม
คิดบ่อยมากเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเล่นจนถึงทุกวันนี้ก็มีความคิดนั้นบ่อยมาก แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็พอด้วยโตขึ้นแล้วก็หายไป แต่ช่วงเด็กๆนี้บ่อยมากเป็นประจำเลยค่ะ
จุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจมุ่งมั่น จนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้เออได้แข่งขันครั้งไหนได้เหรียญได้รางวัลอะไรมา
เอ่อเริ่มแรกเป็นเป็นชิงแชมป์โลกครั้งแรกค่ะ ได้เหรียญชิงแชมป์โลกครั้งแรกก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ เราก็เป็นแชมป์โลกเหมือนกันนะ เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น แล้วเราก็มีดีกรีเหมือนกัน แล้วก็เลยเลยตั้งใจมุ่งมั่นไปพาราลิมปิกที่โตเกียวค่ะ
อืม
ตอนที่ไปก็ไม่ได้หวังอะไร แต่ก็ก็ได้เหมือนกันนะ
อืม
ได้ทองแดงเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ก็ทำให้เรามีไฟขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเราก็เราก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า
เราก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบพื้นล่างของกีฬานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขี้ๆนะ <laughs> โอเคแล้วก็กับการเตรียมตัวที่จะไปพาราที่ฝรั่งเศสในครั้งนี้ก็อีกไม่นานแล้วตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็มีเรื่องอาการบาดเจ็บค่ะ
อ้าวเจ็บตรงไหน
เอ่อช่วงแรกก่อนหน้านี้ขวัญเจ็บที่หัวเข่าค่ะ ด้านหลัง แต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าพบนักกายภาพเอ่ยเข้าที่ศูนย์วิทย์ก็หายแล้วค่ะ แล้วก็มีโค้ชเตรียมส่งแข่งให้เก็บแรงกิ้งเพื่อที่ว่าจะได้จับคู่สายให้ง่ายต่อการแข่งขันขึ้นค่ะ
เป้าหมายของ การไปพาราลิมปิกเราหวังที่เหรียญอะไร
ทุกคนก็ต้องอยากได้เหรียญทองเนาะใช่ไหมคะ
อ่าทองกำลังแพงด้วยสี่หมื่นแล้วถ้าได้มาขายเลย
ขวัญ <laughs> ขวัญก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากได้ค่ะ
อ่า
แต่ถามว่ากดดันไหมต้องได้เลยไหม ก็คงจะตอบว่าถ้าได้ไปแล้วก็คงสูงสุดที่ความฝันของนักกีฬาคนหนึ่งโอลิมปิกหรือพาราลิมปิกเป็นความฝันสูงสุดแล้ว ได้ไปแล้วก็ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าได้เหรียญในนั้นก็คงเป็นรางวัลตอบแทนแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องทำให้เต็มที่
ใช่ค่ะ
นะครับสมมติว่าคนที่ไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยเคยเจอกันมาหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ ต้องเคยเจอหมดแล้ว
ชนะกันมาหมดไหมเราชนะ
ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างผัดกันคนละครั้งสองครั้งประมาณนี้ค่ะ
ผัดกัน อ่าโอเคก็เป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเดี๋ยวมาคุยกับนักกีฬาคนต่อไปครับท่านผู้ชมครับก็ได้รู้จักกับน้องขวัญสุดาพวงกิจจากันไปแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยคนต่อไปชื่อน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพรวงศ์สุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนอายุ สามสิบห้า ค่ะ เป็นคนกรุงเทพมหานครค่ะ
อ่าน้องฝนจิราพรวงสุวรรณนะครับ เป็นนักกีฬาในรุ่นกี่กิโลกรัม
หกสิบห้า บวกค่ะ
หกสิบห้าบวกนะครับพร้อมบวก
ค่ะ พร้อมบวก
พร้อมบวกโอเคเล่นกีฬาเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เพิ่งเพิ่งมาเล่นเลยค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ ปีนี้เลยค่ะ
ทำไม อยู่บ้านมันเบื่อแล้วอยากหาอะไรทำขึ้นเหรอ
ก็คือมากับเพื่อนนะคะ มากับเพื่อนทีมกีฬาด้วยกันนะคะ
อืมแต่ก่อนเป็นเออเป็นนักกีฬามาก่อนใช่ไหมครับอ่าแล้วตอนตอนหลังเกิดความท้าทายอยากจะลองเล่นเทควันโดดูงี้เหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนแรกโค้ชเขาหานักกีฬารุ่นนี้ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้เพื่อนก็ติดต่อไปอะค่ะก็เลยก็เลยลองมาใช่ค่ะ
เลย ลองเปลี่ยนแนว อ่าขออนุญาตถามย้อนอดีตไปหน่อยความพิการพิการแขนพิการที่มาแต่กำเนิดหรือว่ามาพิการภายหลัง
อ๋อเป็นแต่กำเนิดค่ะ
เป็นแต่กำเนิดเลยแล้วก็เริ่มเล่นกีฬากรีฑามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าค่ะ
ลองกีฬามากี่ชนิด
เล่นกีฬาแล้วก็จักรยานแล้วก็มาเทควันโด
อ๋อจักรยาน อ่าชอบอะไรมากสุดแสดงว่าชอบเทควันโดใช่ไหมถึงจะอยู่ยาวเลย
เพิ่งมาค่ะเทควันโด
เพิ่งมา พอพอเราได้มาลองเล่นแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเทควันโดเนี่ยมันสนุกมันมีเสน่ห์มันท้าทายตรงไหน
โห
ความชอบของเราเราชอบอะไร
ชอบ ชอบตรงการปะทะอะค่ะ
อ๋อ
ท้าทายดี
พร้อมบวกตลอดจริงๆแล้วแล้วตอนตอนที่ได้ลงแข่งปะทะครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้างเจ็บไหม
เจ็บมากค่ะช้ำไปทั้งตัวเลย
อ๋อแล้วตอนตอนที่โอ้เจ็บแล้วไม่เอาแล้วอย่างนี้ป่ะหรือว่าต้องแก้มือ
ก็มันมีความคิดค่ะแบบแรกเจ็บแล้ว
อ่า เจ็บแล้ว
ปล่อยดีกว่าไหมท้อ
เออ
ถอยดีกว่าไหม แต่ว่าแต่ว่าก็ถ้ามาแล้วก็ต้องลองสักตั้งค่ะลองให้สุดก่อนค่ะ
อืมอืมความสำเร็จครั้งแรกในฐานะนักกีฬาเทควันโด
ที่ประเทศอิหร่านนะคะ
ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ได้ได้เหรียญเงินค่ะ
อืมอืมอืมตอนนั้นก็เลยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าต้องลองสักครั้งหนึ่งต้องไปให้สุด
จะลองจะลองตลอดเลยนะ
ค่ะต้องลองค่ะ
แล้วก็ความพร้อมของเราในการเป็นตัวแทนทีมชาติไทยตอนนี้เรามีความพร้อมขนาดไหนร่างกายสมบูรณ์ไหมมีอาการบาดเจ็บไหมครับ
ก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่าค่ะเข่าบวมแต่ว่าตอนนี้ก็รักษาฉีดสเต็มเซลล์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วค่ะ
อืมโอเคอ่ะมากันที่หนุ่มๆกันบ้างนะครับคุยกับสาวๆไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าน้องอะไรแนะนำตัวเลยครับ
อ่าสวัสดีครับผมธันวาแก่นคำครับ อ่าปีนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
อ่าธันวาแก่นคำชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อธันวาครับ
ธันวาเลยนะครับชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเดียวกันนะครับแฟนๆจำไม่ยากธันวาปีนี้อายุยี่สิบเก้าปี
ครับ ครับ
เล่นเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เล่นมาตอนนี้ได้ หก ปีครับ
หกปีเป็นคนจังหวัด
เจ็ดปีครับ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะครับสังเกตได้นะใครพูดเหนือนี่รู้เลยว่าต้องมาจากแถบแถบนั้นนะครับผมผมผมก็มีเหนือบ้างนะเพราะผมเป็นคนราชบุรีนะครับอยู่อำเภออะไรอยู่เมืองกาญอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอท่าม่วงครับ
อำเภอท่าม่วงความพิการของเรามาจากจุดไหน
เอ
มาจากสาเหตุอะไร
่อไป ช่วยพ่อแม่ทำงานครับเอ่อโดนไฟฟ้าแรงสูงช็อตครับ
ครับผม อ๋อตอนนั้น
ตอนอายุ สิบห้า ครับ
ตอนอายุสิบห้าตอนที่เราคุณหมอบอกว่าเราจะต้องกลายเป็นคนพิการไม่มีแขนเนี่ยความรู้สึกของเราตอนนั้นแบบปวดร้าวใจสลายมากน้อยแค่ไหน
ก็เสียใจครับ
อืม
ก็ประมาณสัก สิบปีครับ
อืมทำใจอยู่สิบปี
สิบปีใช่ครับสิบปีผมก็ไม่ทำอะไรเลย
อืม
ครับ
อยู่แบบชิวๆเลย
ใช่ครับอยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับ
อ่าอ่ะใครมาชวนเล่นกีฬา
ผมมาเองครับ
เอ้าเดินมาที่สมาคมเองเลยเหรอเดินทางมา
เราศึกษาในอินเทอร์เน็ตครับ
อ่า
แล้วก็หามาครับ
เลือกอยู่กี่ชนิดกีฬา
แล้วก็ จริงๆผมไม่ได้ดูชนิดกีฬาครับก็แบบว่า อยากเล่นกีฬาคนพิการเนี่ยครับ
อืมอืม
แต่ว่าก็เลยติดต่อมาที่สมาคมครับ
อ่า
ก็ติดต่อมาที่พี่ไมตรีครับแล้วพี่ไมตรีก็แนะนำให้ไปที่เทควันโดครับ
อืม เทควันโดเลย ตรงมาที่นี่เลยโอ้โหนี่
ใช่ครับ กีฬาแรกเลยครับ
เจอพี่ไมตรีป้ายยาเขาให้แล้วแล้วก็มา <laughs> แล้วก็ลองลองลองเล่นก่อนที่จะพิการเนี่ยเราเล่นกีฬาอะไรมาก่อนได้เล่นกีฬาไหม
ไม่เด็กไม่เคยเล่นกีฬาเลยครับ
อ๋อก็เป็นคนที่ไม่ได้สนใจกีฬาเลย
ใช่ครับแต่แต่เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาครับชอบเตะฟุตบอลชอบเตะตะกร้ออย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่าก็เล่นกีฬาตามสมัยเด็กๆทั่วๆไป
ใช่ครับ
พอมาได้ลองเล่นเทควันโดแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบไหมหรือว่าอยากจะเปลี่ยนใจไปลองกีฬาชนิดอื่นไหมครั้งแรกที่ได้ลองเล่นลองฝึกซ้อม
ไม่ครับ
มุ่งมั่นเลย
ใช่ครับ
ความสำเร็จครั้งแรกในฐานะนักกีฬา
ก็ จริงๆ ก็ ไปแข่งชิงแชมป์ชิงแชมป์เอเชียครับ
ที่ประเทศ
ที่ประเทศจอร์แดนครับได้เหรียญทองแดงครับ
จอร์แดน อ่าโอเคก็ทำให้รู้สึกว่านี่แหละ ความมั่นใจเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ความพร้อมของเรา
ครับผม ก็พวกเราฝึกซ้อมกันเต็มที่ครับเพื่อจะไปพาราลิมปิกครับ
ร่างกายสมบูรณ์ดีไม่มีบาดเจ็บ
ดีครับเต็มร้อยครับ
อ่าโอเคอ่ะมาที่หนุ่มน้อยคนต่อไปบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายธพันธ์สุทธิเศษครับ ชื่อเล่นนนท์ฮะ อายุ ยี่สิบ ปี
จังหวัด
เป็นคนจังหวัดกรุงเทพครับ ผมเริ่มเล่นกีฬากิโลตั้งกีฬาเทควันโดตั้งแต่อายุ ห้า ขวบครับ เล่นมาเรื่อยๆ จนตอนเนี้ยครับ เมื่อก่อนร่างกายผมป่วยบ่อย แม่ก็เลยให้ผมมาเล่นกีฬาครับ สิ่งที่เราชอบคือ เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ได้เรียนรู้อะไรจากเทควันโดเยอะมากครับตั้งแต่เด็ก เทควันโดต้องเจ็บครับ เพราะเป็นกีฬาปะทะกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเจ็บเราทนได้เราก็ทนได้
ความสำเร็จของเราในฐานะเป็นนักกีฬาทีมชาตินี่เราได้ความสำเร็จอะไรมาถึงทำให้เรามั่นใจ
เอเชียพาราเกมที่เพิ่งจัดไปเนี่ยครับที่ประเทศจีนได้เหรียญทองแดงมาครับ ผมได้ในรุ่นที่ หกสิบสาม กิโลครับ ประเทศที่ได้เหรียญทองมองโกเลียครับ เหรียญเงินถ้าจะไม่ผิดเป็นอิหร่านครับ
แล้วพอหลังจากจีนเนี่ยมีแมตช์ไหนที่ได้มาเจอมาแก้มือกับสองคนนั้นอีกไหม
ตอนนี้ยังครับ เพราะเขาอยู่อันดับที่สูงกว่าก็เลยไม่ค่อยได้เจอ
ก็ได้รู้จักกับ ทีมนักกีฬาเทควันโดคนพิการทีมชาติไทยแหละครับทั้งสี่คนนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนนะครับถ้าไม่เตะกันเองจนเจ็บไปก่อนนะครับก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเต็มที่มุ่งมั่นที่จะ เดินทางไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็คว้าเหรียญรางวัลมาสร้างความชื่นใจให้ตัวเองสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยได้ฝากไปถึงแฟนๆกีฬานะครับติดตามเชียร์พวกเขาด้วย
ค่ะก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเอ่อเทควันโดคนพิการด้วย แล้วก็กีฬาคนปกติด้วย แล้วก็กีฬาคนพิการทุกชนิดค่ะ อยากให้ทุกๆคนร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราไปแข่งเพื่อนำเหรียญกลับมาให้คนไทยเราค่ะขวัญก็อยากจะขอบคุณ น้ำดื่มสิงห์ค่ะที่ให้เรามีน้ำดื่มทุกครั้งในการฝึกซ้อมแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยค่ะที่คอยหนุนหลังแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนกีฬาเทควันโดคนพิการตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็อยากจะให้ทุกๆคนสนับสนุนพวกเราตลอดไปค่ะ
ค่ะอยากจะขอแรงเชียร์แรงใจจาก คนไทยทุกคนนะคะช่วยเชียร์นักกีฬาเทควันโดคนพิการแล้วก็คนปกติแล้วก็นักกีฬา พาราทุกคนนะคะ
ก็ฝากทุกๆคนนะครับเชียร์พวกเราด้วยครับ ที่ปารีสฝรั่งเศสครับ
ขอบคุณทุกทุกคนที่สนับสนุนกีฬาพาราเทควันโดของเรานะครับทั้งน้ำสิงห์แล้วก็สมาคม คนพิการด้วยครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาเทควันโดคนพิการทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะลาน้องๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชอยู่วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนครับขออวยพรให้โชคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ก็อยากให้ กีฬาเทควันโดพิการ ชื่อเสียงให้ประเทศประเทศไทยนะครับก็เป็นนนนะครับก็ค่อยตั้งแต่เด็กๆซ้อมมาเทควันโดนะครับก็เป็นเป็นตอนนี้ก็มีความสามารถได้ นะครับก็เดี๋ยวก็เป็นมีธันวาธันวาก็เป็นเป็นเรียนมานานแล้วนะครับก็เขาก็เป็นขาซ้ายเร็วขาขวาเร็วนะครับธนาขาขวาเป็นแต่ต้องเพิ่มเติมขาซ้ายด้วยนะครับก็อย่างเช่นเป็น ขวัญขวัญก็ประสบการณ์เยอะเป็นไปหลายแมตช์นะครับก็เขาก็เป็น ตอนนี้ตั้งใจเตรียมชุดโอลิมปิกอยู่นะครับก็แล้วก็ยังเป็น ฝนก็ยังมือใหม่นะครับแต่ก็เขาก็พยายามตั้งใจซ้อมนะครับ ก็อยากให้เป้าหมายก็อยากให้ทุกคนติดเรียนมานะครับก็ตั้งใจก็เราก็ตอนนี้ก็เตรียมอยู่นะครับก็รบกวนเป็น ทำ เชียร์พาราเทควันโดไทยนะครับก็ทุกคนก็ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ